มาแบบนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ดอกนี้นะครับ ตัว10มาแถว3ถ้าตัว10มาแถว3นี่คือสวยแต่มันไม่ลงอะดิ นี่เต็มแผงตัวแพง150คูณ5ไปเลย750บาทถือว่าสวย อันนี้เคมา12บาทนี้แน่84บาทสวยว่ะ ยังไงคุณ9ปึ้งให้ก้อนโตมาอีกแล้ว
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เดอเดอเนียงเดอกบ
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะพี่ๆนะนั่นก็คือเกมกิเลนนั่นเองนะจ๊ะวันนี้พี่กิเลนของเราจะแจกดีแจกหนักแค่ไหนนะจ๊ะวันนี้พางบมาเบาๆนะพี่ๆนะ 2,000 บาทนะคะ เขาตกได้ bet 20นะพี่ๆนะรอบนี้ขอมาเพื่อซื้อ free spin เลยแล้วกันนะจ๊ะ มา 1,500 บาทให้มันรู้ไปเลยหรือว่าซีได้กำไรบอหรือว่าซีได้กำหมัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาดิ ฟรีเข้ากี่ตัวครับ4ตัวก็ถือว่าสวยอยู่นะฟรีเข้า4ตัวก็ถือว่าสวยอยู่นะมา จะยังไงให้มันรู้ไปกี่หมุนโอ้โห10หมุนถือว่าสวยแหละ ก็ถือว่าสวยนะพี่ๆนะ10หมุนว่าไงลูกพี่ มาหน่อยขอร้องแหละอย่าเงียบแบบนี้เลยมาเถอะ ยังไงลูกพี่ดอกนี้ปึ้งเข้าให้ตัววายมา8บาทว่าไงต่อลูกพี่ดอกนี้10มาดีครับ4บาทคูณ2ปึ้ง8บาทถือว่าได้นะ ยังไงต่อลูกพี่ดอกนี้คิวมาดีครับ1บาทยังไง จะมาอีกไหมลูกพี่ตัววายมาแบบนี้ปึ้งโอ้โหหวานเจี๊ยบครับฟรีเข้าทีเอาเรื่องอยู่นะคูณ5ปึ้งเข้าให้171บาทก็ถือว่าสวยแหละ ถือว่าสวยกำไรหน่อๆอยู่มั้งจะได้กำไรบ่นี่ ยังไงไหลแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อนี่มา6บาทว่าไงต่อลูกพี่ตัวแพงลงหน่อย ตัวแพงไม่ค่อยจ่ายเลยนะจ๊ะ ดอกนี้ตัวเจมา1บาทยังไง ลูกพี่ ไม่จ่ายว่ะ มาหน่อยก็ดีนะอย่าไหลแบบนี้เลยใจคอไม่ค่อยดี เอ้ยใจคอไม่ค่อยดีนะจ๊ะเจมา4บาทคูณ7ไปเลย28บาทเฮ้ยซื้อไปตั้ง 1,500 แน่ขอกำไรหน่อย320ถือว่าสวยดอกนี้เราลูกพี่ ปึ้งเขาให้เท่าไหร่โอ้โห348บาท ดอกนี้ A มา4บาทว่าไงต่อลูกพี่ตัว K ลงตัวกลางหน่อย อันนี้แน่มาอีกแล้ว12บาทคูณ10 120บาทถือว่าสวย ปึ้งเท่าไหร่156บาทนะจ๊ะก็ถือว่าหวานเจี๊ยบแหละนะ ยังไงบวกเพิ่มไปอีกแล้วลูกพี่3หมุนนะจ๊ะให้มันรู้ไปทีนี้ปึ้งตัวเคมา12บาทนี้132บาทถือว่าได้ ก็ถือว่าตัวคุณมาหนักอยู่นะลูกพี่นะ มา200กว่า มาคูณ13ดอกนี้ขอหน่อยลูกพี่ นี่แน่มา8บาทว่าไงคูณ13 104บาทถือว่าสวย เคมาดิครับ20บาทคูณ14 280ได้หนาคูณ15ขอหน่อยลูกพี่ปึ้งก็ให้หุ้ย270นี่แหละกำไรของแท้ นี่แหละลูกพี่ดอกเดียวรู้เรื่องท้ายพายุว่ะลูกพี่ ปึ้ง654บาทก็ก้อนโตอ่ะลูกพี่ ก็ก้อนโตอะครับอย่างน้อยก็มาได้ทุนมานิดๆหน่อยๆนะก็100บาทแหละซื้อมา1,500ได้ทุนมา100บาทก็ถือว่ายังดีแหละนะพี่ๆนะเอาน้อยๆไปก่อนนะมา เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีเลยละกันนะจ๊ะด้วยเบส20นี่แหละ1,500บาทนะจ๊ะให้มันรู้ไปเลยกำไรหรือว่าสีกำหมัดนะพี่ๆนะมาขอเถอะฟรีเข้า5ตัวไปเลย มา5ตัวไปเลยมายังไงดอกนี้มา4ตัวว่ะลูกพี่ อันนี้ตัวคุณยังสวยอะครับ นี่คูณ13ให้มันรู้ไป กำไรหรือว่าซีได้กำหมัดนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแต่ขอกำไรหน่อยเถอะไม่อยากได้กำหมัดนะ อย่างน้อยก็กำไรหน่อยเถอะไม่อยากได้กำหมัดนะจ๊ะ นี้ดอกนี้มาดิครับ2บาทว่าไงต่อลูกพี่คูณ2ปึ้งไม่จ่ายดิครับยังไงเหลือ9หมุน ปึ้งให้ไม่จ่ายแล้วว่ะ อันนี้แน่ไม่จ่ายดิครับ นี่ไม่จ่ายครับ นี้ตัว10มา12บาทคูณ2ปึ้ง24บาท มาน้อยป่ะเฮ้ยเหลือแค่5หมุนนะขอหน่อยเถอะ ขอกำไรหน่อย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 เดี๋ยวบวกเพิ่มอีกแล้วว่ะหนึ่ง หมุน นี้ตัวเจมา2บาทคูณ3ป้า6บาทถือว่าได้คูณ4ขอหน่อยลูกพี่ไม่จ่ายดิครับ อ่ะไม่จ่ายดิครับขอหน่อยกำไรหน่อหน่อยดิ ขอกำไรหน่อหน่อยดิ นี่มาเต็มแผง50เอ้ย53บาทคูณ4มาดิครับคูณ5ขอหน่อยลูกพี่ดอกนี้เต็มแผง60บาทคูณ5 300บาทก็ถือว่าสวย ดอกนี้แหละลูกพี่6บาทยังไง ตัวเจมา เอมา24บาทนี้คูณ7ครับ ถ้าตัวคิวมาแถว3คือหวานเจี๊ยบอย่างน้อยก็ก้อนโตอะครับปึง680บาท มันไม่ธรรมดาว่ะลูกพี่ บอกเลยมาอีกแล้ว18บาทนี้คูณ8 114บาทถือว่าสวยนี้คูณ9ปึง324บาทได้ว่ะคูณ10อันนี้แน่ปึงค่ะ120บาทได้เด้อคูณ11ล่ะลูกพี่ไม่จ่ายดิครับ นี่588บาทนะจ๊ะก็ถือว่าหวานเจี๊ยบแหละนะพี่ๆนะมันไม่ธรรมดานะจ๊ะ พี่ที่แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะพี่ตามมา ปึ้ง1,606บาทดอกนี้ขาดทุน ดอกนี้ขาดทุนลูกพี่ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีหรือว่าไหลนอกดีอะ เจ็บไม่จำขอซ้ำอีกทีดีไหมอะ เอาไหมมาให้มันรู้ไปเลยอีกรอบหนึ่งละกันนะจ๊ะ 1,500 บาทฟรีจะเข้ากี่ตัววันนี้มาเพื่อซื้อ free spin ก็ต้องซื้อ free spin นะจ๊ะลูกพี่ให้มันรู้ไปเลยกำไรหน่อๆไหมนะ นี่ฟรีเข้าเลย4ตัวลูกพี่จะได้กี่หมุนครับ ลูกพี่จะได้กี่หมุนนี่อันนี้11หมุนว่ะคูณ2ก็ถือว่าได้แหละนะ โอเคลงมาดีครับ26 บาทคูณ3ปึ้งเอาให้นี่มา24 บาทของแบบนี้ดิ สตาร์ทแรกก็มาแบบนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ ดอกนี้นะครับตัว10มาแถว3ถ้าตัว10มาแถว3นี่คือสวยแต่มันไม่ลงอะดิ นี่เต็มแผงตัวแพง150คูณ5ไปเลย750 บาทถือว่าสวย อันนี้เคมา12 บาทนี้แน่84 บาทสวยว่ะ ยังไงคูณ9ปึ้งให้ก้อนโตมาอีกแล้วลูกพี่โอ้โห844 บาทนะจ๊ะเงินรางวัลระดับเมกาบอกแล้วว่าไม่ธรรมดา แต่ละดอกคือกำไรหน่อๆนะพี่ๆนะไม่มีกำหมัดแน่นอนนะจ๊ะ นี่คูณ11ปึ้งเขาให้44 บาทว่าได้นะคูณ13ล่ะลูกพี่ ไม่จ่ายดีครับดอกนี้ขอหน่อยเคมา A มาดีครับ18 บาทนี้คูณ13เอ้ย234 บาทได้นะ คูณ15ล่ะขอหน่อยเถอะ คูณ15ล่ะลูกพี่ ปึ้งตัว10มา3 บาท45 บาทวางให้ต่อลูกพี่ ตัวบวกเพิ่มอีกแล้วว่ะเหลืออีก8หมุน ก็ถือว่าได้อยู่นะลูกพี่นะจะยังไงตัว J มา3 บาทนี้คูณ17 51 บาทนะจ๊ะ ยังไงคูณ19ปึ้งเขาให้304 บาทนะก็ถือว่าสวยคูณ21หลับไม่จ่ายดีครับ ดอกนี้มา355 บาทก็ถือว่าสวยเลยนะ โอ้ยง่วงนอนเฉยเลยว่ะ ดอกนี้มา84 บาทว่าให้ต่อลูกพี่ คูณ23จ่ายไหมไม่จ่ายว่ะ นี้มา3 บาทนี่69 บาทถือว่าสวยคูณ25ล่ะลูกพี่ไม่จ่ายดีครับ ไม่จ่ายดีครับยังไงลูกพี่ดอกนี้มา9 บาทนี้เน่225 บาทสวย มาเท่านี้เหรอลูกพี่ ขอหนักๆหน่อยดี ขอเถอะอยากได้กำไรหน่อๆนะจ๊ะไม่อยากได้กำหมัดนะพี่นะ ก็ถือว่าได้กำไรมาแล้วนะพี่ๆนะก็ถือว่าได้กำไรมาแล้วแหละมั้งได้กำไรมาแล้วว่ะ นี่ท้ายพายุหน่อยลูกพี่ ลูกพี่ท้ายพายุหน่อยดี ท้ายพายุหน่อยดี อันนี้ไม่ท้ายพายุอะท้ายภาระเฉยนะลูกพี่นะปึ้งเขาให้ดอกนี้ได้กำไรมาหน่อยนะพี่นะ1,000 กว่าว่ะเราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาก่อนนะจ๊ะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คือสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะพี่ๆนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ